สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ด้านหลังเวทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพี่ทีมแดนเซอร์นะคะทำอะไรกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
งาม
โอ้ยพี่เออกับพี่บีบีอยู่นี่นั่ง
สวัสดีค่ะจ้ะ
ใส่บูทนั่งใส่ละพี่พี่โนต
นั่งนี่ละจ้า
โอ
สถานที่วันนี้
้ เป็นจังไหน
โอเคค่ะ ปกติ
พูดจริงที่มาจากใจไหม
จากใจค่ะ เพราะ พื้นที่มันเป็นสนามหญ้ามันโอเคค่ะ ดีก็เป็นดินเหนียวค่ะมื่อนี้แป๊บนึงอะไร
นี่นะคะสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ โอ้ยังทันได้แต่งหน้าอยู่เป็นยัง เป็นอะไรคะ เป็นยัง
ลำบากหลายมันลำบากหลาย แต่เมื่อคืนนี่ก็พอแหงแล้ว
เอากินข้าวเราไป
ยุงหลายหลายเดยาย
อืมนี่จะไปฉีดกันยุงบ่ล่ะ
นี่ใส่ละ เขาเอาซอฟต์เวอร์ไปใส่มา
ทันบ่นี่ที่เริ่มงานแล้วนี่นั่งทันแต่งหน้าอยู่
ทันค่ะฮะ
ชิคเก้น
Fried chicken เออ
โอ้อิหยัง
ไก่ทอด ตามตัวเลย Fried chicken บอเนาะไก่ทอด จะกินข้าวกินน้ำไป
อืมกินแล้วจ้ะ
นี่เดี๋ยว fried chicken
<laughs> ใส่ใส่เบิ้งเนี่ย
เด้อ
เปิดโอ้โห
เอาไดเป้าเอาไดเป้ากระแหงเรือ
สะโพกพอจะน้ำไหล
กระโพกนี่ว่าแหงตัวเป้าจนไดขาดกับว่าแหงกินแดงไปหมด
นี่ทีมแดนกำลังเร่งแต่งหน้านะคะ
อันนี้ก็ทำหีนี่เนาะ
นี่รถครัวลำเพลินนะคะ รถแม่สุภาพนะคะโอ้วันนี้ซื้อขนมมาขายแล้วแม่สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วไป โอ้กินข้าวแล้ว พ่อสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้
กาแฟไหมลูก
โอ้หนูไม่กินกาแฟค่ะ
หนูกินไหมล่ะ
ไม่กินหนูไม่ชอบกินอ่ะ
หนูไม่กินหนูก็ซื้อพยายามซื้อมาก็ได้ลูก
เอาเอามา <laughs>
มันมีคนกินอยู่ <laughs>
โอ้ยเป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ลูก
แม่น
มื้อนี้กันไรไกลไรไกลไหม
<laughs> เป็นเดินเดินทางมามาตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ
เดินทางมาโอ้
เสร็จเสร็จงานก็มาเลยติ
ประมาณ เสร็จเสร็จเก็บไปที่เสร็จมาเลยประมาณเจ็ดโมงกว่าๆ
ถึง
เพราะว่าตอนนั้นรถจอดเติมน้ำมันอยู่เซเว่นนะ
เอากาแฟมาก่อน
ถึงจักโมงคะ
ถึงพ่อไม่รู้ถึงนี่จะประมาณเที่ยงนะ
ถึ ถึงแล้วก็มานอนนี่ติ
ครับถึงแล้วก็นอนเลยถึงแล้วก็ถึงประมาณเที่ยงเที่ยงอ่ะ
มามา มารถไหนมารถอี
พอมารถบานได้ลูก
อ๋อรถบัสของสาวน้อยเนาะ
เหลือยังเสื้อผ้าเนี่ย
ซื้อไหมมัดพอสมจักรยานแล้วแล้วไปแล้ว
สร้างมันเถอะเนาะ
หอมอ่ะ
แต่ขนาดนกพูด
หอมกาแฟแต่หนูไม่ชอบกิน
เขากล่องบน
<laughs>
เขาเธอถ่ายอะไรอะไร
ไอเร็ว
อ่าไม่พูด
หอมกาแฟแต่หนูไม่ชอบกิน
วันนี้เราอยู่เพชรบูรณ์
อยู่ที่
เขาบอกว่าเพชรบูรณ์นี้ดินดำน้ำซุ่มมาฮอดกับแม่นี่ดีเป็นหมู่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์
ดินดำน้ำซุ่ม
เออบ่ว่าสิเป็นทั้งเกษตรกร
อืม
อุตสาหกิจต่างๆเขาเจ้าดีอีหลีมาฮอดโอ้ยฝนเทลงมาบัดที่นี่งานอยู่นี่คืนนี้จะเป็นคืนที่สามคืนแรกจะเป็นรำวงย้อนยุคเป็นรำวง
อ๋ออันอันนี้คือเป็นงานอะไรงานกฐินไหมคะ
งานกฐิน
งานกฐินวันนี้วันที่สาม
เท่าที่เป็นงานต่อกันมาเนี่ยของเราเป็นวันที่สาม
อืม
วันแรกจะเป็นรำวงวันแรกเป็นรำวงย้อนยุคแล้วก็วันเมื่อคืนนี้จะเป็นมวย
อืม
วันนี้จะ
เป็นหมอลำ
ครับวันนี้วันนี้จะเป็นหมอลำ
หมอลำค่ะ
อ่าวันนี้เป็นหมอลำ
หมอลำมา
แต่ว่าคนเต็มเลย
ไปเบิ่งมาแล้ว
คนมารอ มารอดูเต็มเลย
ปูเสื่อแล้วตอนนี้นะคะ
ตอนเวทีเขามาฮอดกำลังจะตั้งเวทีนั่นสาดเต็มบัดพี่น้อง
เด้
เออสาดเต็มหมดเลยสักพักนึงบูสาดไปเขาเจ้าก็เมื่อนะเมื่อเมื่อแรงกูละนั่งนาฮะละกูว่าท่านยังไม่ทันใดแล้วอ่า
ฝนทำติ
พระพระพิรุณมาแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
ซุ่มออกมาทันกับท่านซุ่มออกมาบ่ทันซุ่มซุ่มเอาผืนเก่าๆเนี่ยกับปล่อยปล่อยทิมรอดนะว่าจมเลยแหละครับ
อืม แต่ไปเบิ่งก็ก็ยังมีมาปูอยู่จ้ะ
แต่ว่าก็ยังดีว่าน้ำบ่ขัง
เนาะ
ครับน้ำบ่ขังตกแล้วมันก็แล้วเดี๋ยวนี้แห้งหมดแล้วครับตอนนี้แห้งแล้วนี่แห้งแล้วครับเนี่ยนั่งก็ได้นอนก็ได้ครับมาเลยพี่น้องมาเลย
วันนี้
ผู้ใดอยู่ในคลิปนี้ก็มาเลย
วันนี้อยู่ที่วัดเอ้าวัดเพชรละครไหมคะบ้านอยู่บ้านเพชรละครตำบลเพชรละคร
ครับแห้งแล้วครับ ใช่ ครับเพราะว่าเป็นละคร
อำเภอหนองไผ่นะคะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
แม่
นี่
เป็นละคร มาเลยครับตอนนี้พี่น้องทั้งหน้าทั้งหน้านี่เต็มเลยล่อล่อล่อขายบัตรอันนี้ล่อล่อซื้อบัตรเขา
เริ่มซื้อบัตรเข้ามากันแล้วค่ะตอนนี้
เริ่มซื้อบัตรเข้ามาแล้วมอ
แม่นจ้ะ
นั่นเห็นบ่
ค่ะ
อีหลาย่างไปได้ลูกเด้อ
ไปไปมาแล้ว
ผู้สาวผู้ใดงามๆบอกเขาจะมาเอาเก้าอี้น้ำพ่อไปนั่ง
เดี๋ยว ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าลูก
<laughs> นี่นะคะ ทีมงานคอสตูมก็ลง อุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะกำลังเสียบขนกันอยู่นะคะ
หมูเต้นนี่ใส่หมู เต้นนี่ใส่
ตูน
กินแล้วแม่
นี่ เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทีมงานของเรา
ไปสิมาบ่รู้จักไผอยู่ไกลปานนี้
เครื่องหัวเครื่องหางนะคะ มีกำลังเสียบขนนะคะ
ลาป่วยเด้อวันนี้
นี่ค่ะด้านหลังก็เป็นเต็นท์ของศิลปินนะคะ นี่นะคะ นี่เต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โอ้ยเยอะ น้องเดินทางมาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลากันไปก่อนเลยเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ